ได้เวลาชำแหละจำปาดะยวงทองพระอินทร์ไปเลยที่ จำปาดะยวงทองพระอินทร์นะเพื่อนๆนี่ก็คือแรงว่า เพิ่งตัด สดสดร้อนร้อนๆอยู่เลยคือ มันไม่ทันลุดวินเลยนะ แต่ว่าสำหรับคนแต่ว่าจอบแบบไม่ทุกมากอันพานอะไรเลยนี่ อ่า นี่แต่แบบลุดปนูนี่อืม ปึงหอมดอกเพื่อน อืม อืม นั่น เอาเรียบร้อยนี่คือเรียบร้อยเพื่อนๆนี่ภาษาที่เขาไม่ชอบแบบว่าสุก เรียบร้อย นี่แบบว่าไม่ชอบสุกแบบจัดๆแบบเยิ่มๆก็คือแกะใส่ตู้เย็นหน่อยเพื่อนๆนี่ได้กรุบหนึ่งหมับๆเลยคิดว่า อืม อือ จำปาดะยวงทองพระอินทร์ นี่ได้ที่แช่ตู้เย็นเพื่อนๆจำปาดะยวงทองพระอินทร์